ลูกเขยมังกรบทที่ 607 การดริฟท์ที่เพอร์เฟกต์ ได้ยินเสียงเชียร์กระหึ่มไปทั่ว หลี่ตงชิงที่อยู่กับบรรดานักแข่งกาวลี่เหมือนกำลังดูเรื่องตลกกัน คุยประชดประชันอะไรกันบางอย่าง ต่อมาเป็นเพราะคำพูดของหลี่ตงชิง ทั้งหมดก็ปล่อยเสียงหัวเราะดังขึ้นมา ลำดับต่อไปเราจะมานับถอยหลังจาก10ต้อนรับการเริ่มต้นการแข่งขัน ในเวลานี้เองเสียงของเจ้าหน้าที่รถแข่งใต้ดินก็ดังขึ้นอีกครั้ง 10 9 8 นาทีถัดมานักแข่งหวาเซี่ยเหล่านั้นกับฝูงชนก็นับไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่อย่างเกรียวกราว และสาวสวยเซ็กซี่ที่ทำการประกาศการสตาร์ทการแข่งขันได้ขึ้นไปที่สแตนที่ลู่สตาร์ท โบกสะบัดกางเกงชั้นในสีดำอยู่นานแล้ว 3 ว้าว ตอนที่ฝูงชนนับถึง3สาวเซ็กซี่ก็โยนกางเกงในในมือขึ้น 0 ตอนที่ฝูงชนนับถึง0กางเกงชั้นในที่สาวเซ็กซี่โยนขึ้นไปก็ตกลงบนพื้นพอดี ว้าว เสียงดังสนั่นหูสองเสียงดังไปถึงขอบฟ้า กลบเสียงอุทานตกใจในสนามแข่ง ภายใต้ค่ำคืนนี้บูกติเวรอนทั้งสองคันที่ขึ้นชื่อว่าราชาแห่งรถ เหมือนพายุหมุนสีดำกับสีขาวพุ่งออกจากจุดสตาร์ทแผดเสียงคำรามผ่านไปต่อหน้าสายตาบรรดาฝูงชนที่อยู่สองข้างทาง ความเร็วปานสายฟ้าและฝูงชนแทบจะไม่เห็นตัวรถเลย ทั้งหมดนี้เพราะบูกติเวรอนมีความเร็วมาก ในฐานะที่เป็นราชาแห่งรถแข่งอัตราเร่งที่0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงของบูกติ เวรอนอยู่ที่ 2.9 วินาทีเร็วกว่า F1 0.3 วินาที ดูนั่นบูกติเวรอนสีดำนำไปก่อนแล้ว ทันทีที่บูกติเวรอนทั้งสองคันหายไปจากสายตาของฝูงชน เจ้าหน้าที่รถแข่งใต้ดินก็ขยับปากบรรยายการแข่งขันอีกครั้ง อ้าว จากผลที่ปรากฏทำให้นักแข่งหวาเซี่ยในสนามกับฝูงชนรู้สึกคาดไม่ถึง ตกใจอุทานออกมา พวกงี่เง่า คือการแข่งรถมันต้องดูที่ฝีมือการเข้าโค้งเป็นหลัก นำในทางตรงก่อนนะมีอะไรให้น่าส่งเสียงดีใจกัน เป็นอีกฝ่ายจากบรรดานักแข่งกาวลี่ที่กลับเชิดใส่พูดขึ้นมา ทว่า ในสายตาของพวกเขานอกจากเชิดใส่แล้ว ยังแฝงความตกใจด้วย ถูกต้อง เป็นความตกใจ อย่างที่นักแข่งรถกาวลี่คนนั้นพูดไว้ ฝีมือต้องวัดกันที่เทคนิคเข้าโค้ง แต่การออกสตาร์จากทางตรงก็เป็นบททดสอบของนักแข่งอย่างหนึ่ง การสตาร์ทคือการทดสอบปฏิกิริยาความเร็วของนักแข่ง ผูชางวูนเป็นถึงราชารถกาวลี่ติดชาร์ตอันดับ2ขององค์การแข่งรถใต้ดิน สามารถพูดได้อย่างไม่โอเวอร์ว่า วงการแข่งรถใต้ดินในโลกนี้เรื่องความเร็วคนที่เร็วได้กว่าผูชางวูนต้องไม่เกินการตบฉาดหน้าแน่ ทว่าตอนนี้บูกติเวรอนสีดำที่เฉินเฟิงขับในตอนนี้นำไปก่อน แสดงให้เห็นว่าการตอบสนองความเร็วของเขาเร็วกว่าผูชางวูนอีก แล้วจะไม่ให้พวกตกใจได้อย่างไร อีกทั้งแม้แต่นักแข่งกาวลี่ที่ชมการแข่งขันอยู่ก็ตกใจกันหมด ประสาอะไรกับตัว ผูชางวูนเอง แม่งเอ๋ย การตอบสนองความเร็วของเขาทำไมถึงเร็วอย่างนี้ ด้านหน้าลู่แข่งในรถบูกติเวรอนสีขาวผูชางวูนสีหน้าตกใจสบถด้วยความโมโห เหยียบคันเร่งสุดแรงเกิดแทบจะหมดพลังจากนมที่ดื่มไป ทว่า ช้าไปก้าวหนึ่งก็ช้าออกไปอีก เนื่องจากออกสตาร์ทช้าอัตราเร่งของรถเขาจึงช้ากว่าบูกติเวรอนสีดำของเฉินเฟิง ทั้งที่สมรรถนะของรถทั้งสองคันก็เหมือนกันทุกประการ เขาไม่สามารถแซงเฉินเฟิงได้แต่กลับถูกเฉินเฟิงทิ้งห่างไปหนึ่งช่วงตัวรถ เชิดนำไปก่อนที่จุดสตาร์ทแค่นี้กระจอก โค้งต่อไปต่างหากถึงจะเป็นการแข่งที่แท้จริง ดูแล้วไม่สามารถไล่เฉินเฟิงทันผูชางวูนได้แต่ปล่อยไปใช้จิตวิญญาณแบบอาคิว อาคิวเป็นตัวละครในบทประพันธ์เรื่อง ชีวประวัติของอาคิว ของหลู่ซิ่น มาปลอบใจตัวเองจากนั้นรอให้ถึงทางโค้งใช้การดริฟท์ที่เหนือชั้นแซงเฉินเฟิง หืม ครู่ต่อมาเมื่อใกล้จะถึงโค้งแรกผูชางวูนเริ่มลดความเร็วลงเตรียมตัวที่จะดริฟท์ขณะเดียวกันก็พบว่าบูกติเวรอนสีดำของเฉินเฟิงขับทิ้งห่างเขาไปอีกครั้ง ถือหาเรื่องตายจริง พอเห็นฉากนี้ผูชางวูนก็เย้ยหยันขึ้นมาไม่ได้ ในฐานะราชารถกาวลี่เขารู้ดีว่าเวลาเข้าโค้งถ้าความเร็วมากเกินไปไม่เพียงไม่สามารถทำดริฟท์ที่ เพอร์เฟกต์ได้อีกทั้งอาจจะไม่สามารถบังคับรถให้ดีได้ ทำให้รถพุ่งออกจากสนามแข่ง นี่เป็นสิ่งที่นักแข่งมือใหม่ชอบทำพลาด จากท่าทีของผูชางวูนเฉินเฟิงเป็นมือใหม่ในมือใหม่อย่างไม่ต้องสงสัย เข้าขั้นคนนอกวงการไม่เช่นนั้นในเวลานี้เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ลดความเร็ว ทว่า พอผูชางวูนรำพึงเสร็จอยู่บูกติเวรอนคันข้างหน้าก็ลดความเร็วลง จื้อ นาทีถัดมาเสียงยางรถยนต์เสียดสีกับพื้นถนนก็หอนขึ้น บูกติเวรอนสีดำทำดริฟท์ที่ไร้ที่ติ จากนั้นอยู่ๆก็เพิ่มความเร็วหายไปจากสายตาของผูชางวูน พอเห็นภาพนี้ผูชางวูนตกใจจนเบิกตาโพล่งราวกับไม่กล้าเชื่อว่าทั้งหมดนี้เป็นความจริง ทั้งเนื้อทั้งตัวตกอยู่ในภวังค์ชั่ววูบ เหลือเชื่อ อันตราย ทันทีที่ผูชางวูนเหมือนตื่นจากฝันก็รีบหันหัวรถไปทางตรงกันข้ามกับโค้ง แล้วเหยียบเบรก นี่คือขั้นตอนแรกในการทำดริฟท์ ทว่า เนื่องจากตกตะลึงการดริฟท์ที่เพอร์เฟกต์ของเฉินเฟิงเมื่อครู่ ทำให้เขาตกอยู่ในภวังค์ชั่ววูบ การตอบสนองช้าไปครึ่งจังหวะปรากฏว่าพอรถสะบัดออกไปเลยชนกับราวกั้นทาง วาก ตามมาด้วยหันพวงมาลัยกลับเหยียบคันเร่งบูกติเวรอนสีขาวแฉลบกับราวกั้นทางดังสนั่นผ่านไป จนเขาตกใจเหงื่อท่วมตัว เพราะการตกอยู่ในภวังค์ของเขาเกือบจะดับทั้งคนทั้งรถแล้ว หวุดหวิดไปนิดเดียว การตกอยู่ในภวังค์เพียงชั่วพริบตา เกือบทำให้ผูชางวูนต้องดับทั้งคนทั้งรถ ขณะเดียวกันก็ทำให้เขาต้องทิ้งห่างจากเฉินเฟิงอีกครั้ง ในช่วงสตาร์ทเฉินเฟิงห่างจากเขาแค่ครึ่งตัวรถ ภายหลังห่างเป็น1ตัวรถ2ตัวรถนาทีนี้หลังจากผ่านโค้งแรกเฉินเฟิงสลัดเขาออกไปเกือบ100เมตร จากความเร็ว300กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือก็คือ80เมตรต่อวินาที โดยทั่วไปแล้วการแข่งขันระหว่างสุดยอดราชารถ ช่วงเริ่มขององค์การแข่งขันทั้งสองฝ่ายต้องคอยกัดไม่ปล่อย แต่อย่างวันนี้จากสภาพที่เพิ่งผ่านโค้งแรกนำไปก่อน1วินาที แทบจะไม่เคยปรากฏมาก่อน น่าให้ตายนักไอ้เวรนี่ถึงนายจะเหนือจากที่ฉันคาดหมาย แต่การแข่งขันเพิ่งจะเริ่มต้นฉันจะดูสิว่าโค้งตัวยูกับโค้งตัวเอสต่อไปนายจะผ่านมันอย่างไร พอหายจากภวังค์ใบหน้าของผูชางวูนก็เผยถึงความเย้ยหยัน แม้ว่าลีลาของเฉินเฟิงจะทำให้เขาตกตะลึง จนเกือบเกิดอุบัติเหตุแต่สำหรับเขาแล้วโค้งเดียวเป็นโค้งที่ง่ายที่สุด กระจอบโค้งตัวยูกับโค้งตัวเอสต่อไปต่างหาก ถึงจะเป็นบททดสอบที่แท้จริงของนักแข่งรถ ในเวลานี้เอง ภาพที่เฉินเฟิงกับผูชางวูนผ่านโค้งแรกตามลำดับ ถูกกล้องวงจรปิดถ่ายเอาไว้จากการส่งผ่านจอภาพขึ้นบนอาคาร3ชั้น ทำให้นักแข่งหวาเซี่ยนักแข่งกาวลี่และฝูงชนได้เห็นกันอย่างชัดเจน ในพริบตาเดียวทั้งสนามก็เงียบสงัด ทุกคนจ้องดูจอภาพกันเอาเป็นเอาตาย อย่างกับกลัวว่าจะพลาดช็อตบางช็อต โค้งแรกเฉินเฟิงทำดริฟต์ได้เพอร์เฟกต์มาก และยังสร้างแนวโน้มการเป็นผู้นำ ส่วนผูชางวูนราชารถกาวลี่ไม่รู้ว่าเพราะอะไร จึงเกิดความผิดพลาดในระดับต่ำจนชนเข้ากับราวกั้นทาง ทันใดนั้นเสียงของเจ้าหน้าที่แข่งรถใต้ดินก็ดังขึ้นมา ผ่านเครื่องขยายเสียงกึกก้องไปทั่วท้องฟ้าเหนือลู่สตาร์ท ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 608 การดริฟท์ที่เพอร์เฟกต์ 2